นี่ค่ะ เดี๋ยววันนี้จะเป็น first test นะคะของ vlog ที่จะถ่ายโดยกล้อง DJI Pocket ทรี นะคะ ก็เดี๋ยว start vlog กันเลย ก็เดี๋ยวไปอาบน้ำก่อน แล้วก็เดี๋ยวไปทำผมกันนะคะ ก็เดี๋ยวนัดเพื่อนไว้นั่งแกร็บไปด้วยกันไปทำสีผมที่ร้านฟุกี้ซาลอนนะคะ แล้วก็ถ้าเสร็จก่อนเวลาจะไป คาเฟ่ก่อนชื่อ Something About Us นะคะ แล้วก็ถ้ายังเหลือเวลาอีกจะไปต่อยมวยที่ Fit Fact ค่ะ แต่ว่าวันนี้จะลองไปที่สาขาสาทร อันนี้ไปลองเล่นมาละครั้งหนึ่งที่สาขาราชพฤกษ์แต่ว่ารู้สึกว่าไกลบ้านนิดนึง ก็เดี๋ยวลองไปเล่นสาทรที่ใกล้กว่านะคะ แล้วก็ดูบรรยากาศว่าวันนี้ออกมาเป็นยังไงนะคะ ก็เป็น first vlog ของ DJI ด้วยก็เพิ่งแกะ unpack ออกมาเลย เดี๋ยวจะถ่ายเป็น โฟร์ เค หกสิบ พี นะคะ แล้วก็โอเคมากเลยนะ อันนี้มันแบบมัน tracking หน้าแทบไม่พลาดเลย แล้วก็จริงๆสามารถย้ายหน้าไปอยู่ในแบบจุดที่อยากให้อยู่ได้ด้วยนะ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวก็ <laughs> ไปอาบน้ำก่อน แล้วเดี๋ยวกลับมาใหม่นะคะ แล้วมันก็เป็นแบบ gimbal ด้วยแบบทำอย่างนี้ได้
ไม่ถ่าย
ใช่ใช่แล้วก็แบบ detect หน้าได้ แล้วก็เลื่อนหน้าให้มันอยู่ด้านข้างได้
Don't tell me what I gotta do. Understand that I'm the truth. I ain't really got a lot to lose. That's why I fuck with you.
Now I'm not really
นี่เสร็จแล้ว จ้าราม อันนี้เป็นแบบชมพูน้ำเงิน อันนี้เป็น
แบบไฮไลท์
ปึ๊บ มันไม่ยอมไปอ่ะ นี่ได้แล้ว แต่กล้องมาเลนวายมากเลยเนาะ
ใช่มันออกความ
โซวาย แล้วน่าจะบานไหม ก็ไม่บาน
แต่แกต้องลองเคยลอง export
ยังไม่เคยลอง เดี๋ยววันเนี้ย เอาไปลอง
The fam, and I owe it all to Yahweh. Lord knows that I couldn't do it my way. Almost bought a ticket for the fast lane. Now I'm hopping on a flight to the Everglades to forget the pressure.
เย้ ออกกำลังกายเสร็จแล้วเลยละกัน นี้มืดมากเดี๋ยวดูว่ากล้องมัน detect ได้หรือเปล่านะก็ ตอนนี้สามทุ่มสี่นาที แค่แก๊ปแล้วแก๊ปกำลังจะมานะคะ ก็มาออกที่ฟูเวล่านะมืดสนิท มืดทริป เฮ้ย ไม่ได้ถ่ายที่อิมให้เลยเพราะว่าแบบว่าที่อิมแบบคนเยอะมาก อันนี้ของจริงมืดแบบ มืดอะ ต้องถ่ายเทียบกับแบบ iPhone ให้ดูปะ iPhone มองไม่เห็นหน้าเลย ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับ test กลางคืนนะ อันนี้ก็เวลาสามทุ่มนะคะ เดี๋ยวเทียบ iPhone กับอันนี้ให้ดูนะคะ ว่ามันออกมาค่อนข้างจะต่างกันเยอะเหมือนกันนะ ค่อนข้างฉลาดตอนกลางคืน แล้วก็หน้าออกมาแสงฟรุ้งฟริ้งสีสดใสนะคะ เดี๋ยวเข้าบ้านแล้วก็เดี๋ยวไป สรุปผลกันเลยค่ะ Hi ทุกคนก็วันนี้เดี๋ยวมาสรุปนะคะ DJI Pocket ทรี ใช้แล้วชอบไหมนะคะ รู้สึกว่าภาพรวมนะสำหรับการเป็นกล้อง vlog มันดีงามเหมือนกันนะ มัน detect หน้า แล้วมันก็แทบจะไม่สั่นไหวเลยเวลาเดินนะคะ คือถ้าเดินช้าๆเนี่ยออกมา movement คือดีมากเลย กล้องไม่เวียนหัวเลย น้ำหนักกล้องเบามาก ราคาน่ารักเลยอันเนี้ย ซื้อรุ่นแบบไม่ creator นะคะ ก็ลองดูคุณภาพเสียงกับไฟล์กับ สีใดๆอ่ะเออเราว่าเราว่าคุ้มราคา อันเนี้ยเป็นกล้องที่ถูกที่สุดเท่าที่ในชีวิตนี้เคยซื้อมาเลยอันเนี้ยแค่สองหมื่น สำหรับกล่องนะคะ Open Box so easy มากก็คือเนื่องจากรุ่นนี้มันเป็นรุ่นที่มันเป็นแบบไม่ได้เป็นเล่น creator มันมีแค่นี้ กล้อง แล้วก็กล้องนะคะ แล้วก็แล้วก็เนี่ยกล้อง แล้วก็มีสายชาร์จอันหนึ่งเป็น ยู เอส บี ซี นะคะ สิ่งที่ต้องซื้อเพิ่มนะมีสองอย่างก็คือซื้อ stand ซิลิโคน อันนี้ที่กำลังวางอยู่นะคะ แล้วก็ซื้อ เอส ดี card นะคะ รวมรวมมูลค่าเบ็ดเสร็จก็รวมๆกันประมาณไม่เกิน สองหมื่น ได้คุณภาพไฟล์ประมาณนี้เลย คิดว่าชอบนะสำหรับการเป็นกล้อง vlog อ๋อแล้วก็จากการใช้งานนะคะ ถ้าไม่ถ้าไม่เสียบตัว extension อันนี้แอบใช้งานยากค่ะ มันแอบสั้นไปนิดนึงของการใช้งานนะคะ แนะนำให้เสียบซะ แล้วก็สิ่งที่ซื้อเพิ่มอีกอย่างหนึ่งก็คือเคส เดี๋ยวแปะพิกัดให้นะคะ ว่าซื้อเป็นรุ่นไหนอะไรยังไงนะคะ ก็ประมาณนี้สำหรับ vlog วันนี้นะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่กำลังมองหากล้อง DJI Pocket ทรี หรือกำลังเล็งๆอยู่ แบตไม่อึดขนาดนั้นอย่างอันนี้ถ่ายมาแค่ครึ่งวันเมื่อวานกับ สองถึงสาม ชั่วโมงวันนี้ตอนนี้แบตกำลังจะหมดแล้วเหลือ ห้าเปอร์เซ็นต์สุดท้ายคือแบบจะหมดแล้วจริงๆ แต่ว่าปรับเป็น โฟร์ เค หกสิบ พี ด้วยมันก็เลยแบบเอออาจจะหมดเร็วนะคะ ภาพรวมแสงสวย แล้วก็ราคาคุ้มอ่ะเออรู้สึกว่าคุ้มค่าถูกเหมาะกับการถ่ายวิดีโอ ลองดูไฟล์ภาพแล้วถ่ายออกมาภาพดูแปลกๆ แต่ว่าถ้าสมมติถ่ายวิดีโอมาแล้วว่ามันดูเจ๋งเออน้ำหนักเบามาก อันนี้เบากว่ามือถือเราอีก แล้วก็สิ่งที่แนะนำให้โหลดเพิ่มเติมนะคะสำหรับกล้อง DJI นะคะ ก็คือแอปพลิเคชันชื่อ DJI Mimo นะคะ ก็ไว้สำหรับแบบ control ปรับรูปหน้าใดๆ แต่อันนี้คือส่วนตัวคิดว่าสำหรับการใช้งานอะไม่จำเป็นมันสวยอยู่แล้วดูจากภาพ เดี๋ยวฟิล์ม เอ่อ DJI ให้ดูแบบไม่ใส่ฟิลเตอร์เลยนะ ภาพรวมแล้วว่ามันออกมาดูเออสวยดีอะเออให้น้องเข้ากล้องเลยค่ะ ประมาณนี้นะคะสำหรับสรุป DJI นะคะ ใครมองหากล้อง vlog อยู่ อันนี้ตอบโจทย์ลองไปดูคุณภาพภาพกับเสียงของ vlog อันนี้ได้นะคะ ก็วันนี้เราไปก่อน แบตกำลังจะหมดแล้วค่ะ เหลือ สามเปอร์เซ็นต์วันนี้ก็บ๊ายบาย